สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับแม็คโครเล็กสายโหดนะครับ nookรถขุดChannel by เซลนุกครับ วันนี้มาเยี่ยม เสี่ยเป้ครับ ตอนนี้เขามีงานไม่หยุดเลยครับ วันนี้พี่เป้ของเราครับ วันนี้เรามาดูวาง ท่อนะครับ ท่อระบายน้ำนะครับ ขนาด สี่สิบ ครับ วันนี้เราอยู่อำเภอเมืองอุบลครับ กับnookรถขุดChannel นะครับแม็คโครเล็กสายโหดวันนี้ ก่อนที่จะไปร่วมงาน User Meeting นะครับ มีโอกาสมาเยี่ยม เจ้าKx เก้าหนึ่ง ครับ สี่เสานิรภัยครับ งานวางท่อครับ วันนี้ระยะทาง หนึ่งร้อย เมตรครับ วันนี้ดีใจครับที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเจ้าKx เก้าหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูหน้างานจริงครับว่า เสี่ยเป้จะทำงานได้ดีขนาดไหนครับ ครับผมนี่คุณพ่อครับ หัวหน้างานครับ นี่มาเยี่ยมลูกค้าครับ ครับผมโอ้ท่อสี่สิบมาเหรอ ครับผมร้อยเมตรนะครับ นี่ครับประมาณโห วันนี้งานเพิ่งเริ่มครับ เสี่ยเป้ก็มาแต่เช้าแล้วครับ น่าจะใช้บุงกีหกสิบครับวันนี้ครับผม ครับผมอ่าครับ เพราะว่ามากับตัวรถมันจะเป็นตัวห้าสิบนะครับ ก็พี่เป้เขาเปลี่ยนใหม่ครับวันนี้ ก็เดี๋ยวอีกประมาณหลังฝนครับเขาน่าจะเสริมทับด้วย ยู ห้าห้า หรือไม่ก็ Kx ศูนย์ สาม สาม นะครับ <laughs> ครับ ไม่รู้ว่าผู้บังคับบัญชาไปหลบอยู่ไหนครับวันนี้ <laughs> น่าจะอยู่ท้ายรถครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับว่า เขา swing boom arm นะ ตัว Kx เก้าหนึ่ง แล้วก็ศูนย์ สาม สาม ตัวใหม่ swing boom arm ได้นะครับ แล้วก็ ยู ห้าห้า ก็สวิงได้ครับ ทำให้ลูกค้าทำงานในที่แคบได้สะดวกสบายนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้นะครับ แอดมินได้ไปส่งมอบรถขุด ยู ห้าห้า ขีดหก เอส รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทที่ บ้านคุณลูกค้าเก่านะครับนะเดี๋ยวไปติดตามชมในช่อง YouTube ของนุกได้นะครับ เมื่อวานมีความสนุกสนานแล้วก็บรรยากาศ ในการส่งมอบรถครับ วันนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับแต่ว่าแดดก็ แรงพอประมาณนะครับวันนี้ น่าจะลึกอยู่ประมาณหกสิบครับ กว้างหกสิบ ลึกหกสิบครับ โอ้ นี่คือข้อดีของเจ้า ศูนย์ สาม สามนะครับแล้วก็ เค เก้าหนึ่งครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นก่อนศูนย์ สาม สามนะครับ ช่วงนี้ก็มาเจอเสียเป้บ่อยเพราะว่างานเขาอยู่อำเภอเมืองครับ นี่ก็คือข้อดีนะครับในการสวิง boom arm นะครับเพราะว่าหน้ากว้างก็หนึ่งเมตรห้าสิบห้า นะเราเข้าในที่แคบในซอยแล้วก็ ตั้งหน้าตรงแล้วก็สวิง boom arm นะแล้วก็เพราะว่ารถเราหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาอยู่แล้วครับ ช่วงหน้าฝนแอดมินก็เข้าเยี่ยมลูกค้านะครับแล้วก็มีกิจกรรมแล้วก็การส่งมอบรถใหม่มาเรื่อยๆครับ ขอให้ ผู้ชมนะครับได้ดูนะอย่างเพลิดเพลินนะแล้วก็ได้ดูว่ารถขุดของเรานะรุ่นไหนจะตอบโจทย์ในหน้างานของผู้รับเหมานะครับแล้วก็ หน้างานจริงของท่านเองนะครับเพื่อที่จะได้ตัดสินใจเช่าซื้อได้นะครับ วันนี้เซลนุกรอให้บริการอยู่นะครับขอบคุณผู้ชมนะที่ติดตามช่องแม็คโครเล็กสายโหดnookรถขุด Channel by เซลนุกนะครับ อันนี้คือท่อตัวเดิมนะครับที่ รื้อขึ้นมานะ แล้วก็จะใส่ ท่อใหม่นะครับ ตอนนี้เหลือแค่ท่อพักของเรานะครับท่อพักก็คือ ยังไม่ได้เอาลงครับวันนี้ รอก่อน ครับ วันนี้ สิบห้านาฬิกาเจอกันที่ครัวอินดี้นะครับกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับที่คูโบต้าเจริญชัยมอบให้กับคุณลูกค้าครับ ช่วงนี้แอดมินไม่ค่อยสบายนะครับมีโรคประจำตัวนะครับก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ แอดมินเป็นภูมิแพ้นะครับภูมิแพ้แพ้อากาศนะ เพราะว่า นอนดึกก็ โรคนี้ก็จะกำเริบขึ้นมาทันทีครับโดยไม่มีเหตุผลของมันครับ ก็ขออภัยนะครับในคลิป ที่ผ่านมานะครับที่อาจจะมีเสียงรบกวนของสุขภาพร่างกายนะครับก็ขออภัยผู้ชมด้วยนะครับ ก็ถือว่าได้งานเร็วครับ เพราะว่าผ่านมาได้สิบ มาถึงไม่ถึงสิบนาทีครับ ก็ได้ประมาณ ยี่สิบเมตรแล้วนะครับ น่าจะเสร็จไม่เกิน บ่ายสามนะ ถ้าได้ขุดนะ แต่ว่าในส่วนของการลงท่อก็ค่อยมาว่ากันอีกครั้งหนึ่งเนาะว่าจะเสร็จ วันนี้หรือว่าวันพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวไปถาม ผู้เขาเรียกว่าผู้กำกับ เพราะว่าเขาได้เสื้อสวยครับวันนี้แม่วันนี้ครับ โอ้วันนี้เสื้อสวยครับ โอเคครับ
บ่บ่ครบเด้อบ่ครบเด้อเสีย
นี่เห็นไหม วันนี้พี่
เอามาใหม่เด้อ
พี่ พี่ปุ๋ยพี่เป้เขาสั่งมาต่างหากครับ เสื้อตัวนี้ อ่า พี่ปุ๋ย ครับสองมือเดียวอยู่เลย
น่าจะ
โอ้ ครับวันนี้เขาก็มาแต่เช้าแล้วนะครับ เมื่อวานนุก็ได้เดินทางไปส่งรถใหม่ครับ กิจกรรมมีเรื่อยๆครับ เพราะว่าวันนี้ก็ได้เดินทางมาเชิญลูกค้าไปร่วมงานกินเลี้ยงนะครับ ที่ครัวอินดี้ครับ ก็เลยถือโอกาสพามาดู หน้างานของวางท่อ สี่สิบ นะครับ กับหัวหน้างาน นะโซนอำเภอเมืองนะครับ
เดี๋ยวกูหาใหม่ดีๆก่อน
เดี๋ยวพาไปดูล่องเลือกหกสิบเลยกว้างหกสิบเลือกหกสิบไปเนี่ย
กว้างห้าสิบ
กว้างห้าสิบ อ๋อครับ
กว้างห้าสิบ ลึกประมาณเมตร เมตรเมตรเมตรสิบ
เมตรสิบ
เมตรบ่อาม ความลึกเมตรไปเดี๋ยวนี้ เมตรนั่นล่ะ
ครับผม เมตรกับ
อาศัยบาดีว่าขั้นล่มอยู่น่ะอันอันนั้นสะดือน่ะ
เมตรกับเมตรนะครับ
ไปไปมันแต่เช้า บ่ ไหนล่ะ ถ้าตายตายอันอันอันโทรศัพท์กับอันมักลำไส้เด้อ
เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นครับ
คนก็มือนี่
ช่วงท้ายคลิปไปถาม ลูกพี่เขาหน่อย เป็นไงช่วงนี้สุขภาพร่างกายเขา
ได้วิวดีขนาดนี้เนาะมันได้นั่น
ช่วงหนึ่งก็ไม่สบายครับ ตอนนี้ก็ได้กลับมา ขับอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากห่างหายไปประมาณ สองสาม เดือนนะครับ เสียเป้ไม่สบายครับ <laughs> โอ้ นี่เขา
โอเคเตรียมไปเรียบร้อย
เลี้ยงลูกพี่ท่อท่อแตกวะ โอ้ยตัวที่ว่ามันขาดมันเศร้าครับ นี่เป็นท่อประปาครับ นี่ก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าครับเนื่องจากเสียเป้เขารุนแรงครับเมื่อเช้า <laughs> ครับ นี่นี่แค่ Kx เก้าหนึ่ง นะ ถ้า Kx ศูนย์สาม หรือ ยู ห้าห้า เข้าเนี่ยเขาจะยิ่งโหดกว่านี้ครับเบ้อ <laughs> โอ้นี่ครับโอ้เสื้อเท่มากเลยครับเสื้อคู่ ก็ประมาณหนึ่งร้อยเมตรครับวันนี้มาให้ดูหน้างานอีกหนึ่งประเภทหน้างานครับที่ สามตันเขามีอย่างต่อเนื่องครับ ก็ฝากติดตามช่องเล็กๆของนุกด้วยนะครับ วันนี้ก็มาให้ดู อีกหนึ่ง อี พี พิเศษครับ บรรยากาศสดๆครับอำเภอเมืองอุบลราชธานีครับกับเซลนุกรถขุดคูโบต้าเจริญชัยครับ ในช่องแม็คโครเล็กสายโหดnookรถขุด Channel นะครับ ตอนนี้เขาคิดหนักอยู่นะครับว่า ว่าเขาจะขุดไปใน ทิศทางไหน ยากอยู่ว่าไหม สบายมั้ย โอ้งานวางท่อนี่เขากินเต็มนะ <laughs> เขาไม่ค่อยซีเรียสครับเขารับงานวางท่อยาวๆเลยครับช่วงนี้ เออ โอ้ วันนี้ ดื่มทั้งเอ็มร้อยทั้งกาแฟนะ แล้วก็โสม <laughs> โอ้ วันนี้เติมพลังทั้งวันครับ อ่ะ ครับผมก็มาดูให้พอประมาณนะครับ ผู้ชมจะได้ไม่เบื่อนะครับหน้างานก็ไม่เหมือนกันนะครับวันนี้ก็ วางท่อสี่สิบ หกสิบบ้างครับ นะท่อร้อยก็จะเป็นอีกตัวห้าตันค่อยว่ากันนะครับวันนี้ช่วงนี้ก็สามตันงานเขาเยอะครับ ทีนี้ก็ งานวางท่อเนี่ย number one นะครับแล้วก็งาน footing clearing แล้วก็ขุดดินเข้าคานนะช่วงนี้ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับโปรโมชั่นพิเศษสุดนะในช่วงเดือนมิถุนายนนะแล้วก็ กับโปรโมชั่นรถขุดคูโบต้าของเรานะครับตั้งแต่ หนึ่งจุดเจ็ด ตันจนถึง แปด ตันนะครับ ดาวต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนนาน หก ปีนะครับกับเซลนุกนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาเยอะๆนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับมาให้ดูหน้างานวางท่อ สี่สิบ กับเสียเป้พี่ปุ๋ยของเราครับอำเภอเมืองครับวันนี้ได้มีโอกาสนะครับมาเยี่ยมคุณลูกค้านะครับก็ เดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนกับเจ้า Kx เก้าหนึ่ง Super Series X นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ